สวัสดีครับผมขอกราบสวัสดีทุกท่านที่รักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องFrong98 ทีวีนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมารีวิวคอมพิวเตอร์ช่องของเรานะครับว่าช่องของเราเนี่ยมันจะพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้ผมได้ซื้อคอมเครื่องนี้มาในราคา 45,900 บาทนะครับ บอกเลยว่าสเปคนี้โหดมากนะครับก็จะมี GTX เอ้ยไม่ใช่ GTX RTX นะครับ 4070 แล้วก็จะเป็น Core i5 14500 นะครับบอกเลยสเปคนี้เหมาะกับแบบเล่นเกมแล้วก็สตรีมเมอร์มาก แล้วก็เปลี่ยน power supply ด้วยนะนี่เป็น Thermaltake นะครับ 850 วัตต์นะ สีดำทมิฬมาเลยบอกเลยว่ามันเหมาะกับ เกมเมอร์แบบเรามาก โคตรโหด ในกล่องก็แบบว่ามันหรูมากเลยนะผู้ชมนะคือมันมีแบบ อะไรอะ มันมีทั้งกระเป๋าแบบโคตรหรูอะซึ่งผมไม่เคยเจอมาก่อนเว้ยแบบ มันเหมือนกระเป๋าแบบโคตรหรูอะผู้ชม มันหรูจัดเลย เนี่ย มีทั้งมีอันนี้คือสายที่เขาแบบไม่สายที่แบบไม่ค่อยไม่ได้ใช้นะก็เขามาเก็บในถุงนี้นะ คือโคตรโหดโคตรดีผมชอบอันนี้มากเลยอะชอบมากมีกระเป๋าให้ด้วยเป็นกล่องนะ กล่อง กิกะไบต์กิกะไบต์กิกะไบต์เหรอกิกอะไรวะ กิกะบิตกิกะไบต์นะอ่านผิดไงก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น เมนบอร์ดนะครับ B760M Gaming X เนี่ย โคตรโหด มันสวยมากเลยอะรู้สึกว่าเป็นเมนบอร์ดที่แบบสวยมากดูดิ มีแบบ เกาะอวกาศเกาะเอเลี่ยนนะ ติดเต็มไปหมดเลยสุดยอดมาก เก็บไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะจ๊ะ วุ่นวายหน่อยนะนี่ก็จะเป็น พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นกล่องการ์ดจอ GeForce RTX 4070 RAM 12 GB DLSS 3 Ray Tracing Refresh Rate Studio เนี่ยมีหมด บอกเลยโคตรโหด เล่นเกมนี่แบบลื่นหัวแตกอะ โอ้โหลื่นจัดอุ้ยเหี้ยแม่ ดีนะที่ไม่มีอะไรอยู่ในกล่อง นะนี่คือเป็นกล่องเปล่านะ โชว์ให้ดีนี่เป็น Intel Core i5 14500 นะครับผม กล่องนี้ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะ แพงมากเลย มันจะแพงไปไหนวะ กล่องแค่นี้ วางไว้ตรงนี้ก่อน ทุกคนอาจจะมึนๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเร่งรีบมากคลิปนี้ มาถึงก็ถ่ายเลย อันนี้ก็จะเป็นพัดลม น้ำซิงค์ปิดหรือเปิดไม่รู้ แต่ว่าเป็นสายถักขาวนะครับซึ่งสวย ก็ดีกว่าซิงค์ลมปกติที่มันให้มา นี่ก็คือประกอบเสร็จแล้วผมชอบไอ้สายขาวถักนี่มากเลยคือแบบว่ามันเหมาะกับมันเข้ากับเคสสีขาว นี่ขาวเหนียวซับขาวเหนียวซับเป็นไงโคตรโหดโคตรตึงนะครับการ์ดจอ GTX GeForce RTX กูติดอะไรกับ GTX วะนะเมมแรมก็จะเป็น DDR5 นะครับ32 กิกบัส 5,600 นะคือโหดโคตรโหดโคตรตึงเสียงเงียบมากไม่ค่อยมีเสียงพัดลมเลยนะคือผมไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยอันนี้ก็จะเป็นคอมเครื่องเก่าของผมนะซึ่งเครื่องนี้นะครับผมก็จะไปให้น้องผมใช้ในการเรียนสเปคนี้ก็เล่นเกมได้อยู่นะก็จะเป็นแบบ Core i5 Gen 11 11 400F การ์ดจอก็จะเป็น GTX 1660 Ti Ti กูก็โหดอยู่ในคอมมาใหม่ก็จัดเลยกำลังโหลดเกมอยู่ครับแต่ไม่บอกหรอกว่าเป็นเกมอะไรนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำคลิปเกมที่ผมอยากเล่นมานานแล้วเครื่องนี้เล่นได้แน่นอนโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะมารีวิวคอมเฉยๆบอกเลยว่าได้ของใหม่ก็ต้องจัดกันหน่อยหูฟังนี่ยังเก่าอยู่นะนี่ลอกหมดแล้วเดี๋ยวต้องซื้อมาเปลี่ยนลอกติดหูแต่ก็ต้องใช้ไปก่อนนะมีอะไรก็ใช้ไปก่อนนะครับยังใช้ได้อยู่นะโอเคคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนใครชอบคลิปแบบรีวิวสั้นๆเร็วๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอคลิปต่อไป